ครับสวัสดีครับวันนี้กับมาปอลูกอีสานเร่เหมือนเดิมนะครับ นี่มื้อนี้ขวดหนูไปพี่น้องเบิ่ง หนูอันนี้ก็ซับแน่แล้วล่ะ นู่นแม่ครัวตำพริกแกงครับผมครับ
แม่ครัวตำพริกแกงน่ารักว่ะโอ้
เจ๊จะแลมซื้อมาดอกพี่น้องบ่ได้ไปดักดอกมีเวลาไปดักเนาะเบิ่งเบิ่งหนูเบิ่งอันนี่ก็สิขัว แกงไก่ใส่บักโตนหลายอย่างกันเนาะครับ อาหารมื้อนี้ตำพริกแกงตำมาแล้วนี่
จ้ะ
หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวมาติดตามมื้อนะพี่น้องว่าจะเฮ็ดอิหยังกินกัน
แซ่บบ่แซ่บก็เหลียวเบิ่งเอาโลดแม่ครัวพุ่น
เจ๊กับหนูแปลก
โอ้ยบ่ใส่หรอกเป็นเป็นบ้าดิ
เอ้ยมาเด้อพี่น้องบัดนี้
เข้ากันดิ่งแล้ว
บ่บ่บ่
บ่เชื่อ
อ้าว
เดี๋ยวพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งใกล้ๆหม้อ
บักเปียบเนาะ
อันนี้หม้อแกงไก่
ไหนพี่น้อง
กำลังได้เดือดจะได้เดือด มึงแม่อันคว้าตำอยู่อันนี้ผัดหนูอีกหลายเมนูได้พี่ทับหนูแล้ว
นี่จ้าหนู
แกงหนู
อันนี้แกงหนูขัวหนูผัดเผ็ด
หนูนานะไม่ใช่หนูสองขา
เนี่ย มีตอนงานเขามากินแล้วมาปากแดง
แก้ว
แล้ว
แก้วเพียพี่น้อง
เราเบิ่งพี่น้องว่าจะเป็นออกเป็นแบบไหนหน้าตาจะเป็นแบบไหนเราเบิ่งนะครับ
เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะตำพริกแกง
นี่เราเบิ่งกัน
ยันบ่มีแฮงกินไปพร้อมตำไปพร้อม
อันนี้แกง กำลังเดือดครับรอผักดูผักให้ในหมาหอดดู กำลังเดือดแกงไก่ใส่บักโตน
มาตรฐาน
ให้ รู้สึกนะ
เด้อพี่น้องบัดนี้
พริกแกงพริกแกงพริกแกงผัดหนูวันนี้ผัดหนูผัดหนูหลายเมนูวันนี้
แกง
ตัว
เอือบ
กินแกงเนาะ
จวดเข้าไปนี่ เดี๋ยวรอพริกแกงหอมๆเนาะ ไปใส่หนูมันก็อยู่บนข้าวนะครับพี่น้อง หลายอย่างเมนูมันนี่
เมนู รอผัดหนู
ออเดอร์กินเล่น หนูใส่ไปดิพี่น้อง ปาบ โอ้
แซ่บมงนี่แหละมงฟื้นเนี่ย
เอาใส่ไปก่อน ไว้ให้มันลูกทุ่งเนาะ
แซ่บน้ำฟื้นบ่ต้องใส่ผงชูรสดอก
อืม เขาบ่ได้ มีแก๊สเนาะเขาเป็นลูกทุ่งใส่ทานใส่ฟืนนี่แหละ
เอาอีแก๊บใส่จังหน่อยบ่
ฮะ
เอาอีแก๊บอ่ะ
อีแก๊บบ่อีแก๊บบ่เป็นหยังเขาใส่เครื่องเทศอย่างดีล่ะ
หนูก็กิน
หอมบ่ขิวหอมห่วยๆ
ยายเลขพัดก็กินวิธีมันนั่น
อืม
เอามาให้เฮ็ดน่ะ
ติดตาม
สำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งใหม่
ตามเบิ่ง
ได้แล้วแล้วพี่น้อง
ใส่กะเพราแล้วครับบัดนี้ กะเพราแล้วรอ
อืม ใส่มาแปบด้วยบอกเขาด้วยสิ
มาแปบเคยกินมาพี่น้อง
แปลก
ผัดเผ็ดหนูใส่บักแปบพะนะเอาบ่กินก็ได้กินมื้อนี้ล่ะนี่เบิ่งอีกนิดนึง
ใส่บักกูลง
แกงไก่ใส่บักโตน หลายๆซอยกันนะพี่น้อง
สวยกระหมู
อุอุตส่าห์เสียง
น้ำจ้าพี่น้องน้ำจ้าไปพออ่ำ เพีย
นั่งเป็นเบรกอยู่
รอถ้าซิม
ชิมนะ
รอสักชิมเดี๋ยว
ชิมนะเฮม
มาได้มาได้เดี๋ยวรอให้กะเพราสุกก่อน
โอ้แต่เรียกตนเด้ <laughs> บาดนี้พี่แกงกระ
เดี๋ยวเพิ่งอยากหลาย
น้ำลายแตกแล้วเนาะ
ตำ
เดี๋ยว
อู้
แต่ให้สุกดูบักแบบไหม
น้อยหนึ่งน้อยน้อยเดียวเอา
บัก
แล้วจะใส่
บักพริกแกงกระตำขอซิมยังบ่ให้ซิมอยู่เนาะโอ้
คำหนึ่ง
บาปเลยเนาะ
แซ่บบ่หมอ
แต่ไม่ใส่ก็เจ็บเนาะ
ขอเค็มตั้งหน่อยนะเค็มอีกหน่อยนึง
ฮะ
เอ็มน้อยหนึ่ง
เออ
น้อยในกินกินเบิดเดียวแล้ว
โอ้ยปากกลางเนาะ ขวานหนูจะแบบแบบเนาะผัดเผ็ดจิ้มมึงเลยลูก
อืม เห็นไหม เห็นไหม
สุกแล้วปะเนี่ยสุกแล้วสุกแล้วจวดแล้ว
มึงเลยนะ ใส่ลูกสด
สดแน่หมอ
จิ้มโอ้โหหอนหอน
ชิมมันเอ้
เอ
เออเอาไหมเอา
ออีก
ย
ไหม
ไอ้
เอ
เออไปไหน
ลวกลิ้นนะ
อเบิดเดียด
อืมโคตรแซ่บ
คนจะดูหอนหอนหอนจะปาก
เอาละปะเนี่ย
ใส่อีก เออเดี๋ยวเอานั่นอีกเอานั่นใส่อีกเอานั่นอีกใส่อีกแล้ว
ไอ้หลังคือว่าพูดดี
โอ้เห็นหลายอย่างเนาะ มานี่
คือจะบอกเขียนบอกอีหยัง
อืม
ไม่เห็น
ตอนนี้ถึงดิ
ฮะ
เผากล้วยมานี่เอออีหยังมันเป็นกระเพรากล้วยนี่หยังปลาดิจู
มันเอามาได้เลย มันเอา
อีตู้
ลาว
มาได้เลยกล้วย
พี่น้อง
ใส่อ
ใส่ลุงจดผิด
ีก
ไม่มีรถกูผูกก็ตายผม
ใส่ได้ไหมวะ
จะไปตู้เลยเด้อพี่น้อง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วพี่น้องโอ้ยบัดเดี๋ยว
ใส่แล้ว เอามาใกล้ๆดิเอามาใกล้ๆนะ
ปลาแดกมันติดเตะอันนั้น
อืมจักบาทนะ
มาแดกหอมไม่ห่วยเอ
เออห้ามรถ
อ
ให้มันถึกใจ
อืม
ว้านี่ หอมไม่ห่วย
เออเหยียบอันนี้ช่วยมองๆจะได้
เอามาที่ไหนปง ปง
เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเขาถ่ายคลิปอยู่
มาพี่น้อง
โอ
เสร็จแล้วควรห่ว้ยห่วย
เพิ่นน่ะขวดหนูใส่บักแบบเคยกินมาพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะ เอา
คนหุยวะ
โอ้ขวดหนู
จะเสียบกันนะวะจวด
ตัวอันนี้ขวดหนู
เฮ้
ไว้ก่อน
ย
นั่นมีอีกพี่
แกงไก่
แกงไก่ใส่บักตูน
แกงไก่บ้านใส่
ทับพีดิบ่
เอาไปปีเดี๋ยวตักก่อนนะพี่หน่อยจะเข้านะครับ
ฟัก
ตัก
โหดโพ
โอ
บักเตงโมบักสมโอ้
ยเนาะแสบบ่แสบก็จะแสบเพื่อเก่าหั่นล่ะ
แซ่บหลายไก่หลายก็บักฟัก
นี่ตัว นี่ตัวคุณมีเขียวเลยเนาะ
มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าอย่ามาด่าผู้แกงเด้อ
ตักเป็น
กินบ่กินบ่
นั่นแหละ
เขียว
เป่าอ่ะ
นี่ตัวคุณมีเขียวเด้เนาะ
กินได้ของตรงนะ
อืมเอานี่ล่ะเนาะพี่น้องเบิ่งแนวหมอพี่ คลิปนี้ก็สิพอแค่นี้นะพี่น้องเออบ่ได้กินในเบิ่งก่อนนะครับมันค่ำแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกอีสานนั่นเองนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ